สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Phiphitthana Khiamwatchara นะครับ อ่านว่าพิพิธนะไม่ใช่พิพิธนนะครับ ชื่อเล่นว่าพีพี อายุ สิบหก ปี เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เจ็ด ครับ จบชั้นม สาม จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาห้องเรียนพิเศษ จี เอส พี ครับ สำหรับงานอดิเรกนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบดูหนังมากๆเลยครับ โดยเฉพาะหนังผีแล้วก็หนังสยองขวัญครับ แล้วก็ผมยังมีการ์ตูนที่ผมชอบมากๆอีกด้วยครับ ก็คือโคนันครับ ส่วนวิชาที่ผมชอบครับ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษครับ รองมาก็เป็นเรื่องภูมิศาสตร์ในวิชาสังคมครับ และคติประจำใจของผมนั่นก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมหวังว่าอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจผมมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ